Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้มาแสดงความยินดีนะครับข่าวล่าสุดนะครับมาตรการเยียวยานะครับ 5,000 บาท 3 เดือนนะครับก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับรับ 15,000 บาทนะครับสำหรับ 2 กลุ่มนี้กลุ่มแรกนะครับที่ได้ยื่นร้องทุกข์ไปนะครับก็มีการเขาเรียกว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ประมาณ 100,000 คนณตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูอาจจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็กลุ่มที่ 2 ต่อมานะครับแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับตอนนี้แน่นอนรับเงินแน่นอนนะฮะ 15,000 บาทเนี่ยจำนวน 200,000 คนนะครับจากข้อมูล 1.7 ล้านคนอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้อมูลกันนะครับว่าณตอนนี้นะครับในส่วนของ 2 กลุ่มนี้ร้องทุกข์กับลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับทำไมเป็นตัวเลขนะครับประมาณ 300,000 คนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับถามตอบปัญหามาตรการเยียวยานะครับ 5,000 บาทนะครับของ Facebook นะครับที่นะครับออกมาแบ่งปันข้อมูลนะครับของโครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับมาดูรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับข้อมูลแต่ละกลุ่มนะครับประมาณไหนนะครับ ก็แน่นอนครับในเรื่องของถามตอบปัญหามาตรการเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะครับมีข้อมูลนะครับมาแบ่งปันกับเราก็คือว่ากลุ่มที่ยื่นร้องทุกข์นะครับในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะจำนวน 8.6 แสนคนนะครับข้อมูลณวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมานะครับสามารถตรวจสอบกรองเอกสารและสอบสิทธิ์ได้แล้วประมาณ 100,000 คนครับผมนี่นะฮะและก็พบผู้ที่ไม่ได้มาลงทะเบียนหรือตกหล่นประมาณ 6,472 คนอันนี้ตกหล่นนะที่ไม่ได้มานะครับ กลุ่มนี้หากผ่านความหมายคือนี่ฮะ 100,000 คนครับหากผ่านการคัดกรองจะได้เงิน 15,000 บาทเช่นเดียวกันครับผมนี่นะครับ แสดงความยินดีก่อนนะครับในส่วนของ 100,000 คนที่คุณรุ้นเข้าไปนะครับในเรื่องของการจ่ายนะครับในเรื่องของการเยียวยา 15,000 บาทนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะร้องทุกข์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันครับผมต่อมานะครับในกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคนเนี่ยนะครับได้ผ่านการคัดกรองความซ้ำซ้อนนะครับในการรับมาตรการนะฮะจากรัฐต่างๆเนี่ยพบว่านะฮะมีข้อมูลสรุปให้พวกเราเห็นว่า 1.7 ล้านคนนะครับมีการสรุปอย่างไรบ้างนะครับเอาตัวแรกก่อนครับมีผู้ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว 200,000 คนครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ 200,000 คนนี้คุณรับเงินแน่นอน 15,000 บาทครับผมนะขอให้ทุกท่านเป็น1ใน 200,000 แล้วกันนะครับขอให้สมาชิกของเราแล้วกันนะขอให้เป็นเขาเรียกว่า1ใน 200,000 นะครับในการรับสิทธิ์ 15,000 บาทนี้แล้วกันนะครับมาดูต่ออีกนิดนะครับ ใน 1.7 ล้านคนเนี่ยนะครับอย่างที่บอกครับว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว 200,000 คนซึ่งได้รับเงินแน่นอน 15,000 บาทก็เดี๋ยวรอประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเกษตรกรครับผม 5.3 แสนคนนะครับต่อไป นะครับเป็นผู้ประกันตนนะครับ 1.5 แสนคนนะครับ ไม่เข้าหลักเกณฑ์ครับ 1.6 แสนคนนะครับวงเล็บเป็นข้าราชการบำนาญนะครับแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ 2.2 แสนคนนะครับเป็นผู้นะครับพิการ 4.7 หมื่นคนนะครับถือบัตรสวัสดิการนะครับ 1.4 แสนคนนะครับดังนั้นจึงเหลือแค่นะครับ 300,000 คนที่เป็นกลุ่มตกหล่นนะครับในจำนวน 1.7 ล้านคนของกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นสรุปให้เราเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ2กลุ่มนะครับที่ผ่านมานะครับก็คือในเรื่องของ กลุ่มที่เราเรียกว่าอะไรครับ นะฮะร้องทุกข์เนาะประมาณ 100,000 คนที่เราบอกไปนะครับแล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนเยียวยาไม่สำเร็จนะครับก็อีก 200,000 เพราะฉะนั้นรวมแล้ว 100,000 บวก 200,000 เป็น 300,000 คนครับผมนะครับตามข้อมูลเลยนะครับที่สรุปนะครับเป็นกลุ่ม ตกหล่นนะครับก็มีแค่ 300,000 คนเท่านั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงก็ถือว่านะครับจำนวนนะครับอีก 300,000 คนที่จะต้องได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทนะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับยังไงก็ถือว่านะครับ ในเรื่องของนะครับการรับเงินเยียวยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่านะครับหลายกลุ่มและทุกกลุ่มเดือดร้อนหมดแล้วฮะนะครับเพราะนั้นนะครับยังไงก็ให้เยียวยาได้เขาเรียกทั่วถึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็กลุ่มที่ต้องบอกว่านะฮะทำการยื่นอุทธรณ์เนาะนะครับทำการเขาเรียกว่ารอรับเงินอยู่นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลกลุ่มที่เขายังไม่ได้เงินด้วยนะครับสถานะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับหลายๆสถานะที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในกระบวนการนะครับในเรื่องของสถานะสีเหลืองก็แล้วแต่หรือสถานะสีแดงนะครับก็ขอให้ได้เงินเร็วไวนะครับยังไงก็นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อย่าลืมนะครับกลุ่มนั้นด้วยเนาะเพราะว่าอยู่ในระบบนะครับส่วนแน่นอน 300,000 นี้นะครับท่านรับเงินแน่นอนแต่วันไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะครับอาจจะเป็นนะข่าวดีในเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับเงินเยียวยาอย่างไรนะครับในกลุ่มร้องทุกข์ 100,000 แล้วก็กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 200,000 คนครับผมช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องล่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ